อร่อยซอยแตก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอร่อยซอยแตกวันนี้นะคะ
อร่อย
พามาที่ร้านอะไรคะน้องเดีย
CornerSelectedCuisine ค่ะ
ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านแนว modern European น้องเดีย
หรอ เป็นยังไงพี่นุ๊ก
อืม เป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองเข้าไปในร้านกันค่ะ มามาตามมาเลย นี่เปิดออกมา Welcome ค่ะ นี่ Welcome ยินดีต้อนรับนะคะ เห็นไหมคะว่าร้านนี้แบบว่าเข้ามาแล้วนี่บรรยากาศแบบ ดูสิดูสิเพดานก็สูงมากเลย ดูดูแล้วปลอดโปร่งบรรยากาศดีเหมาะกับการพาเพื่อนๆมารับประทานอาหารมากเลยค่ะ
บรรยากาศดีพี่นุ๊ก ไม่ก็ดินเนอร์ก็ได้นะ
นะนี่นี่ประตูประตูเปิดประตูเปิด
บรรยากาศดี โอ้ยพี่นุ๊กร้านสวยมากเลยอะ
ถูกใจเปล่า
ชอบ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 
ที่นี่นะเขามีสองโซนน้องเดียก็คือโซนเนี้ยเป็นโซนยุโรปค่ะยุโรปแล้วก็มีอีกโซนหนึ่งตามมาตามมา โซนญี่ปุ่นดูเลยนี่เห็นไหมคะโซนญี่ปุ่น
อ่า
รู้เปล่าว่าตรงเนี้ยซีฟู้ดอ่ะเป็นๆยังไม่ตายนะเนี่ย ล๊อบสเตอร์นี่ยังมีชีวิตเขาเขาปรับอุณหภูมิอยู่นะเดี๋ยวเราเชิญคุณปอปอมาว่า
จริงเหรอ
วันนี้คุณปอปอจะแนะนำเมนูเด็ดๆอะไรให้กับรายการอร่อยซอยแตกนะคะว้ว่าแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเลยกันเลยแล้วกัน
อร่อยซอยแตก เยี่ยมเลย
นี่เห็นแอบยืนจิ้มรีโมททำอะไรอยู่ก็ไม่รู้สิ
ดูอะไรเอ่ย อ่ะ พอดีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณปอปอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหไหว้งามๆเลยนี่นี่ดูรายการอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังดูอยู่เลยค่ะ
อุ้ยรายการอร่อยซอยแตก
อ้าว
ใช่ค่ะ
นี่แสดงว่าเป็นแฟนคลับเรานะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ร้านเนี่ยมีคอนเซปต์ยังไงคะ
คือเดิมแล้วเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะคะ แล้วก็ชอบทานอาหาร แล้วก็เอ่อ หาร้านอาหารที่ใช้วัตถุดิบดีๆ แล้วก็ในราคาที่น่ารักน่ารักเนี่ยยากขึ้นยากขึ้นทุกที สามีกับเพื่อนๆก็เลยตั้งใจว่าอยากจะตกแต่งร้านอาหารที่เป็น fine dining แต่ว่าตกแต่งแบบสบายๆเป็นกันเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาต้องน่ารักด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆแล้วก็ให้ลูกค้าได้เข้ามา แล้วก็เรามีหลาย cuisine เรามีหลายเชื้อชาติด้วยกันเนี่ยเราจะคัดสรรมาทุกจานสำหรับลูกค้าของเราค่ะค่ะ
สรุปว่ามาร้านนี้ครบ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเราอยากจะให้ทางคุณปอปอช่วยเลือกเมนูให้กับเรากันละกัน
ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะจัดจาน signature ของร้านเลยนะคะ เริ่มจาก truffle soup นะคะ
นี่คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หอมมาก
สลัดนะคะเป็น baby spinach salad นะคะ แล้วก็น้ำสลัดเนี่ยเราใช้ยูสุแล้วก็มีทรัฟเฟิลผสมกับ vinaigrette ด้วยค่ะ
อืม
เซอร์เป็น chilled salmon ด้านล่างจะเป็นเส้น
อืม
angel hair นะคะ คลุกกับยูสุ truffle oil นะคะ แล้วก็ top ด้วยแซลมอนกับอิกุระ
โอ้โห
truffle tortelli ค่ะ เรียกว่าเป็นเกี๊ยวอิตาเลียนนะคะ อยู่ในซอสทรัฟเฟิลค่ะ
ว้าว ไป เดี๋ยวเราเริ่มจากนี่เลยค่ะ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลอ่ะชนชนชนน้องเดีย อืม
หมดแก้ว
หมดแก้ว
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห
มันนุ่มมาก
ที่สุดดู แบบมัน creamy มันเข้มข้นมากเลยค่ะ
นอกจากจะหอมแล้วนะพี่นุ๊กมันยังแบบมันกลมกล่อมมากค่ะ
เนี่ย เนี่ย ตัวที่เป็นขนมปังกับชีสนะคะ แผ่นชีสตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอทานเลยละกัน อือหือ
เวลาเห็นพี่นุ๊กกินก็ลุ้นไปด้วยนะคะ
ขนาดขนมปังยังกรอบอ่ะ เดี๋ยวเราทานชิมกันก่อน เดี๋ยวให้พี่ปอปอไปเตรียมอะไรนะคะ มีเมนูอะไรนะคะ
มีสเต็กค่ะ
อ๋อ
อืมนั่นไง
ribeye steak นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เมนูถัดไปเลยค่ะน้องเดีย chilled salmon
ทั้งคำเลยนะ
นี่ ตัวท็อปปิ้งตรงเนี้ยเป็นเนื้อแซลมอนส่วนท้องที่เขาบอกว่าเป็นส่วนที่ดีที่สุด นี่ค่ะข้างบนเนี้ยนะคะ เป็นไข่แซลมอนค่ะ อ่าดูดูเส้นสิดูเส้นจะมีตัวที่เป็นน้ำมันนะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็นผลส้มที่มาจากญี่ปุ่นยูสุค่ะ ได้กลิ่นแบบว่า
กลิ่นส้มไหม
ผลส้มยูสุอ่ะ
อืม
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 นี่อร่อยมากเลยอะเดีย พี่ได้กลิ่นแบบผลส้มอ่ะ
โอ้ย
คือตัวเส้นหมี่อะค่ะ คือมันเป็นหมี่เย็นไงคะ เวลาทานเข้าไปเรารู้สึกแบบโหยสดชื่นจริงๆ
ใช่ ต่อเลยนะพี่ตุ๊ก
อ่ะ
นี่เลยค่ะ Baby Spinach ผักขมอ่อนนั่นเอง
อืมนี่โปะด้วยอะไรคะโปะด้วยหอยเชลล์แล้วราดด้วยอะไรรู้ป่ะ
อะไรคะพี่นุก
ยูสุ
โอ้โหพี่นุกเต็มหน้าเลยเนี่ย
คะ ขอหั่นก่อนนะตัวหอยเชลล์เนี่ยมันดูดูดู
หืมหอมมาก
อ่ะ ตัวผักขมอะมันจะกรอบมากแล้วราดด้วยซอสอะไรนะคะ
ยูสุค่ะ
ยูสุเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วตัวหอยเชลล์เนี่ยสดมาก
หอยเชลล์นุ่มๆเด้งๆแล้วตัวผักก็กรอบ สุดยอดเลยจริง
นี่เลยน้องเดียต่อเลย
ๆอันนี้เมนูอะไรคะ
เกี๊ยวอิตาเลียนบนซอสทรัฟเฟิลมีเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยเป็นแผ่นๆเนี่ยเห็นไหมอยู่ตรงนี้ด้วยดู special มากเกี๊ยวอิตาเลียนค่ะ
อ๋อ โอ้โห special มากวันนี้
ซอสนี่อร่อยมากเลยอะซอสทรัฟเฟิลเนี่ยเด็ดตรงซอสนี่แหละพี่ว่าเอาลองดิข้างในเกี๊ยวว่าเป็นเห็ดนะอืม
ครีม อ๋อ
อืม
ตัวเกี๊ยวนุ่มมากค่ะทุกเมนูที่มันมีทรัฟเฟิลนี่มันอร่อยอย่างนี้เลย
อ่า
สเต็กพร้อมแล้วนะคะ
ว้าว
วิพร้อมแล้วอ่ะยังมีสเต็กต่ออีกเนาะ
ค่ะ
อะไรเอ่ย
ไหนไหนโอ้มาแล้ว
ว้าวนี่คือสเต็กอะไรคะคุณป๊อป๊อ
จานนี้เป็นเนื้อส่วน ribeye นะคะ เป็น Australian Wagyu ค่ะ
ผ่ากลางเลยอึ๊บ
โหนี่ถ้ามีดไม่ดีจริงนี่หั่นไม่ได้นะคะเนี่ย
อู้ นี่มีดก็มีดอย่างดีเลยนะเนี่ยโอ้โห
ทานค่ะพี่นุก
เสร็จพี่นุกเมนูนี้ ตัวเนื้อนะคะมันแบบเหมือนมีไขมันแบบว่าแตกอะละลายอยู่ในปากเลยอะแนะนำเลยนะคะว่าต้องมาทานเมนูนี้ค่ะสุดๆเลยมีเมนูอื่นอีกไหมคะ
อนุญาตตามด้วยของหวานนะคะ
ไม่ต้องขออนุญาตค่ะพามาเลย
อ้าว
มาเลยค่ะ
ค่ะมาเลยค่ะดูดูจับมือ
จัดมาเลยค่ะ
นึกว่าคัดแล้วก่อน
พี่ว่าปีนี้พี่ตั้งเป้าว่าพี่จะลดน้ำหนักเนี่ยคงไม่ได้แล้วแหละมาเจอเมนูพวกนี้
ปีหน้ากันพี่นุก นี่เพิ่งต้นปีเองนะ
เมนูนี้เขาเรียกว่าเมนูอะไรคะ
Mille-feuille ค่ะ
อืมอะไรเฟยๆนะคะ
อะไรเฟยๆนะ
Mille-feuille
อ๋อมิวเฟยอืม
ค่ะ เป็นแป้งพัฟนะคะ แล้วก็ด้านด้านล่างเป็น pastry cream นะคะ แล้วก็ใช้เบอร์รี่สด
อืม โอ้ออกมา
โอ้
<coughs> ให้เห็นไส้ข้างในอ่า
ลืมบอกว่าโอ้โหแป้งพัฟ
พี่นุก
เล็กเล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องเดีย
หนูทุกเทปแล้วพี่นุกมากเลยเอาเลยตอนเนี้ย
ตายละ อืมเหมือนกัน ขออนุญาตแป้งเบามากอะตัวพัฟเนี่ยเบาบางตัวครีมก็ไม่ได้เป็นครีมหนัก
อืม
ทานอย่างนี้ไม่ค่อยอ้วนหรอก
เนี่ยดูดูพี่ดูพี่
ดูความสามารถ
ดูพี่ มันไม่เลี่ยน มันไม่ มันไม่หนักเลยอะมันเบาอะเออมัน
นี้อยากรู้ต้องมาชิมเองเอาแค่นี้จบนะ
ใช่ ไม่รู้จะบอกไงละ
เออนะ
อร่อยมากค่ะ
วันนี้ล่ะคะ
เมนูอะไรคะ
เป็นเบอร์รี่เหมือนกันนะคะ berry compote ค่ะ
โอ้โห
เป็นเบอร์รี่ตุ๋นอยู่ใน raspberry reduction แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นไอศครีมโยเกิร์ต
ว้าว น้ำผึ้งมากอ่ะตัวสตรอเบอรี่นี่หวานนะคะเบอร์รี่ออกเปรี้ยวๆพร้อมกับไอศครีมโยเกิร์ตโอ้โหมันกลมกล่อมมากเลยค่ะคุณปอปอ
หนูต้องชิมบ้างแล้ว
อืม
อืม มันเป๊ะอ่ะ มันใช่
เดี๋ยวพี่ขอ
อร่อย
เดี๋ยวพี่ขอไปหลับก่อนนะแป๊บนึง
ชอบ ขอกินอีกได้ไหม
ยังไม่หมดนะคะคุณนกคุณเดียขออนุญาตย้ายโซนค่ะเราไปที่
ฮะ
Japanese cuisine กันนะคะ
ได้ค่ะ
อยากจะเชิญชิม lobster sashimi ค่ะ
ว้าว
แบบนี้นะคะไม่ต้องขออนุญาตค่ะไปกันค่ะ
ไปเลย
ไปเร่งเร่งเร่งเลยเนี่ย
เชิญค่ะ
ในที่สุดนะคะมื้อนี้เราก็จะได้ทาน lobster Canadian อีกแล้ว
โอ้ยยังสดอยู่เลย
อุ๊ย lobster เดินได้ด้วยนี่ยังเป็นๆอยู่เลยนะคะเนี่ยวันนี้คุณปอปอจะพามาทำอะไรกับ lobster ตัวนี้คะ
ขอเริ่มด้วยซาชิมินะคะอยากจะให้ชิมความสด
เดี๋ยวเรามาลองทานกัน อุ้ยมาแล้วนี่เลย lobster ซาซิมิแต่แด เดี๋ยวเราลองมาทานกันค่ะว่าจะกรอบนุ่มหวานสักขนาดไหนนี่อิจฉากันแล้วใช่ไหม
สดมาก
เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจะเราจะลองทานแบบไม่จิ้มอะไรเลยนะน้องเดีย
อ่ะ
ดืดๆ อือหือ
เป็นไงพี่นุ๊ก
มันหวานกรอบไม่ต้องจิ้มเลยเนื้อเนื้อเด้งมากอะเดีย
นี่ อืม
วาซาบิดองเป็นไงอะ
อืมขึ้นจมูก
จมูก
โอเคเลยนะคะ
นี่
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดเท่าวาซาบิสด แต่ว่า
โทษนะ
หอม
ขออนุญาตเก็บหัวคืนนะครับ
ฮะเอาเอาเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปทำอะไรคะ
จะไปรังสรรค์อีกจานหนึ่งมาให้ทานครับเป็น
อ๋อ
ล๊อบสเตอร์ผัดหมี่ครับ
โอ้ยเอาเอาเอาโอเคโอเครีบรีบ
อ๋อ รีบเอาไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับรอสักครู่นะครับ
รีบเลยโอ้ยโอ้ย
ล๊อบสเตอร์หมี่มาแล้วครับ
โอ้โห
หลังจากที่ไป
ตายละนี่เลยมาดูกัน lobster มี
ตัวเมื่อกี้เลยค่ะ
โอ้ยคุณปอปอคะอย่างนี้ก็ไม่ต้องบินไปถึงลอนดอนสิคะเนี่ย
อยากให้ลองชิมก่อนนะคะ
โอ้โห นี่ค่ะ lobster แปลงร่าง เนี่ยมาผัดอุ๊ย
ว้าว
ว้าวดูดูดูเส้นหยุยเลย
โอ้นี่ค่ะ เนื้อเน้นๆ แน่นๆเลย
จะบอกว่าหอมกลิ่นขิงมากเลยอ่ะตัวเนี้ยหอมกลิ่นขิงแล้วก็ตัวเส้นเนี่ยเหนียวนุ่มนะคะพร้อมกับเนื้อ
อืมใช่ใช่ใช่
ล๊อบสเตอร์ แบบสดๆเมื่อสักครู่นี้โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ หมี่ชวนฝันตั้งชื่อใหม่ได้ป่ะเอาของน้องเดียบ้าง
เมื่อกี้แอบดื้อนิดนึงค่ะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปเพิ่มความแซ่บตามสไตล์นะคะหมี่นุ่มมาก แล้วก็เช่นเคย ล๊อบสเตอร์ สดและเด้งมากเหมือนอยู่ภัตตาคารอาหารจีนที่ลอนดอนเลยเนาะ
คนอิจฉาเราไหมเนี่ย ใช่ใช่โห แนะนำเลยค่ะอร่อยมากค่ะ โอ้ย
โหพี่นกอิ่มพุงกลางเลยอะ
อะไรจ๊ะ เนาะ modern style European นี่เราจะมาก่อแก่กันเพื่อ
ต้องขอบต้องขอบคุณพี่นุกมากเลยวันนี้พามาร้าน
วายอย่างวายอย่างโอ้รับไหว้ลูก
เลี้ยงเลยใช่ไหมอ่า
เลี้ยงเลี้ยงตลอดเป็นคนจ่ายตลอดค่ะแล้วอย่าลืมนะแฟนๆรายการอร่อยซอยแตกค่ะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงเดือนมีนาคมนี้นะคะแล้วพิเศษสุดนะคะเมนูซุปทรัฟเฟิลนะคะซึ่งเป็นเมนูแนะนำจากทางร้านเนี่ยให้ทุกคนเลยหนึ่งคนต่อหนึ่งที่
และอย่าลืมนะคะติดตามรายการอร่อยซอยแตกได้ทุกวันจันทร์นะคะบ่ายสองโมงสิบห้าค่ะแล้วก็ทาง พี จี เอ็น นะคะบ่ายสองโมงแล้วก็อย่าลืมดูเราได้ที่ Facebook Fanpage TV5HD1 แล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe เราได้ที่ YouTube ด้วยนะพี่นก
อ่าแน่นอนแน่นอนดูรายการนี้ได้หลายช่องทางแล้วพบกันใหม่เทปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย